นะครับไอตัวนี้เป็นเครื่อง Dragon ไฟนะครับ เป็นเครื่อง Dragon รุ่น ห้าเก้าเก้า ไอ ครับ ตัวนี้นี่ครับนี่เห็นบ่ ครับ ห้าเก้าเก้า ไอ ครับ ไอผมเฮ็ดเป็นคลิปวิดีโอแนวนอนลงบน YouTube นะครับเอ่อรอติดตามรีวิวแบบละเอียดบน YouTube ตอนเย็นครับ ผมจะลงตอนเย็นเด้อครับเด้อ ส่วนตัวนี้เอาเป็นน้ำจิ้มซื่อครับให้เบิ่งคร่าวๆก่อน ประมาณนี้ครับ ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ว่าน่าใช้ครับ เพราะว่าระบบกรองอากาศก็ ทำมาดีนะครับเนาะนี่หมระบายอากาศครับภายในครับนี่ มีช่องตรงนี้ นี่ครับ ฝั่งนี้ครับให้เบิ่งฝั่งนี้ครับ จะงามดีนะครับสวยดีสวยงามสวยงาม เดี๋ยวผมสิมีคลิปต่อเนื่องเลยพี่น้องผมจะเฮ็ดคลิปปรับจูนเครื่องแล้วก็ตัดไม้ตัดไม้แล้วก็ผ่าซอยไม้นะ สไตล์การนำคลิปวิดีโอผมก็ จะเรียงลำดับประมาณนี้ครับ ท่อเสียด้านหน้าก็เป็นแบบสองรูแบบนี้ครับ แบบนี้ อ่า อ่า <laughs> ให้เบิ่งประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อให้ดูประมาณนี้นะครับแล้วก็ไปติดตามดูรีวิวแบบเต็มๆว่าของแถมมีอะไรบ้างอะไรยังไง บนวิดีโอเป็นวิดีโอแน่นอนนะครับบนช่อง YouTube อีกทีหนึ่งเนาะนะครับเนาะ โอเคครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ